ระวังสะดุดและก็ตกหลุมพรางบททดสอบของจักรวาลค่ะ วันนี้นะคะเมนทอร์จีจี้หยิบนะคะคลิปนี้มาพูดคุยกับพวกเรา เพราะว่าทุกๆครั้งนะคะที่พวกเราตั้งเป้าหมายสำหรับในเรื่องราวนะคะการเปลี่ยนแปลงชีวิตไปสู่สิ่งที่ตนเองต้องการนะคะระหว่างทางนะคะในเรื่องราวของการที่จะไปสู่เป้าหมายนั้นนะแน่นอนเลยนะคะมันจะไม่ได้ปูด้วยกลีบกุหลาบถ้านะคะเราไม่รู้ทันเราอาจจะนะคะพับเสื่อนะคะพับเสื่อแล้วก็หยุดยกเลิกเป้าหมายของเราไปอย่างน่าเสียดายก็ได้นะคะดังนั้นวันนี้เมนทอร์จีจี้จึงหยิบมาเตือนพวกเราว่าอย่าลืมนะคะว่าทุกๆนะคะขั้นตอนของการใช้ชีวิตที่ประสบความสำเร็จแบบขั้นบันไดหรือแบบความสำเร็จที่มันเจริญเติบโตขึ้นเนี่ยไม่มีนะคะขั้นตอนไหนที่จะไม่มีบททดสอบนะคะไม่ว่าเราจะเรียนหนังสือนะคะไม่ว่าชั้นไหนระดับประถมมัธยมนะอุดมศึกษาปริญญาโทปริญญาเอกนะคะคุณจะต้องมี การสอบเสมอนะคะดังนั้นในเรื่องของชีวิตก็เช่นเดียวกันนะคะการสอบของในเรื่องของชีวิตเนี่ยเป็นเรื่องราวว่าคุณผ่านในการอบรมทางด้านนะคะ control ในเรื่องอารมณ์ความรู้สึกคุณได้แค่ไหนนะคะเพราะในเรื่องภาษาของจักรวาลหรือภาษาในเรื่องราวของการใช้ชีวิตนะคะในเรื่องราวที่แยกแยะสำหรับคนที่ประสบความสำเร็จและบุคคลที่ไม่ประสบความสำเร็จมันอยู่ตรงที่ว่าเชี่ยวชาญในการที่จะควบคุมอารมณ์ตัวเองได้หรือยังนะคะถ้าเมื่อไหร่ที่ยังจะต้องตกหลุมพรางเดิมอยู่นะคะสำหรับคนที่จะเปลี่ยนแปลง นะคะยังไม่สามารถที่จะดึงตัวเองอยู่ในโฟลว์นะคะที่เป็นคลื่นพลังงานสูงๆได้ตลอดเวลานะคะยังมาลงเล่นนะคะในเรื่องราวของนะคะโฟลว์อารมณ์ในเรื่องราวของปกติสามัญชนทั่วๆไป อยู่นะคะคุณก็ถือว่าจะต้องถูกนะคะบทเรียนและบททดสอบตรงนั้นน่ะกลับเข้ามาเพื่อที่จะให้คุณสอบหนักมากขึ้นนะคะถ้าเกิดสอบไม่ผ่านอีกนั่นหมายความว่าคุณนะคะจะโดนเหตุการณ์สถานการณ์ลากไปเป็นลักษณะของการที่ให้คุณไปทบทวนในเรื่องราวบทบาทและก็แก้ไขนะคะตัวเองใหม่ นี่เป็นเรื่องราวของธรรมชาติที่จะดูว่าคุณจะเติบโตทางด้านอารมณ์ได้หรือยัง ทางด้านในเรื่องราวของการที่จะไปสู่ในส่วนของเป้าหมายที่มันจะยิ่งใหญ่กว่าเดิมได้หรือยังเพราะว่าจุดมุ่งหมายของความยิ่งใหญ่นะคะการเติบโตมันแน่นอนละมันจะเป็นที่พึ่งของบุคคลอื่นได้ด้วยนะคะ การเติบโต ของนะคะต้นไม้ต่างๆนะคะมีหน้าที่ในเรื่องของการเติบโตเต็มที่วัตถุประสงค์ก็เพื่อที่จะเป็นร่มเงาและเป็นที่พักพิงให้กับมวลสรรพสิ่งสรรพสัตว์นะคะที่อยู่ในบริเวณต้นไม้ต้นนั้นนะคะดังนั้นทั้งสรรพสิ่งสรรพสัตว์และก็มนุษย์อย่างเราก็ได้ประโยชน์จากการเติบโตของต้นไม้ต้นนั้นด้วยนะคะทุกอย่างมันจะเป็นเรื่องของความเกี่ยวพันกันในเรื่องราวของความที่ชีวิตของเราจะประสบความสำเร็จและเติบโตได้นั่นก็หมายถึงว่าการที่นะคะเราก็จะเป็นเรื่องของส่วนหนึ่งในการสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นได้มีแนวทางในการใช้ชีวิตในรูปแบบที่นะคะมันสามารถเป็นแบบอย่างและเป็นแพทเทิร์นนะคะให้กับคนอื่นได้เช่นเดียวกันเหมือนกับที่เราที่เป็นปัจจุบันเราก็มีบททดสอบนะคะในชีวิตและก็จะมีรูปแบบตัวอย่างของคนที่ประสบความสำเร็จก่อนหน้านี้นะคะที่เปลี่ยนในเรื่องของเรื่องราวของการ โฟกัสการใช้พลังงานและก็การที่จะไม่นะคะเข้าไปสู่ในภาวะของการใช้พลังลบนะคะเพราะเรารู้แล้วว่าพลังงานมีด้านลบและมีด้านบวกถ้าเราเลือกในการที่จะใช้พลังงานบวกมันก็จะทำให้เราขับเคลื่อนทิศทางในชีวิตไม่กลับไปสู่นะคะบทเรียนชีวิตแบบเดิมๆดังนั้นนะคะสำคัญที่สุดระหว่างทางและก็ไปสู่ปลายทางจงสอบให้ผ่านนะคะกับบททดสอบทุกบททดสอบของจักรวาลที่ส่งมายืนยันว่าคุณจะไปต่อ